สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะวันนี้นะคะดิฉันยังอยู่ที่ร้านคุณตุ๊เนรมิตชวนชมนะคะ เกี่ยวกับอาชีพของเรื่องเพาะเลี้ยงชวนชม มาดูต้นนี้สิคะคุณตุ๊ถืออยู่ในมือเนี่ยนะคะ ต้นชวนชมมีดอกทั้งสามสีเนี่ยค่ะทำไมถึงทำได้ถึงสามสีอย่างนี้คะเนี่ย
สายพันธุ์มาจากนอกฮะ
เหรอคะ
แล้ว บานใหม่ๆก็จะเป็นสีขาว
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นสีชมพู แล้วพอจะร่วงจะเป็นสีแดงเข้ม
อืม อ๋อแล้วก็
ในดอกเดียวกันนะฮะ
ในดอกเดียวกันเลยนะคะ อยู่ได้กี่วันคะเนี่ยดอกเนี่ยค่ะ
สิบห้าวัน
ค่ะ อยู่ได้ถึง สิบห้า วันนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจในเรื่องของต้นชวนชมเนี่ยนะเดี๋ยวไปดูเลยค่ะว่าจะเพาะเลี้ยงกันยังไงถึงจะทำให้โคนต้นเนี่ยนะคะ ใหญ่แล้วก็สวยงามค่ะ
มีหลายคนพูดเอาไว้นะคะว่าการเลี้ยงต้นไม้แบบนี้ต้องไม่ให้เดือดร้อนทางด้านเศรษฐกิจ เทคนิคก็คือว่าต้องขยันหมั่นดูแลทำไปแยกไปเรื่อยๆ อดทนรอเวลาก็จะได้ไม้งามดั่งใจค่ะ การเลี้ยงชวนชมนะคะ ต้องรู้ว่าลักษณะของต้นเนี่ยชอบแดดไม่ชอบน้ำ แล้วก็ควรจะเลี้ยงให้โคนของต้นเนี่ยนะคะ มีลักษณะอวบก็จะทำให้ได้ราคาแพงค่ะ โคนต้นชวนชม หรือบางครั้งเราก็เรียกว่าโขดของต้นชวนชมเนี่ยนะคะ จะเลี้ยงให้สวยเนี่ยจะต้องช่วยกันเปลี่ยนกระถางนะคะ ก็การเปลี่ยนกระถางจะทำให้ต้นชวนชมเนี่ยสามารถจะสะสมอาหารได้ และจะต้องทำกันตั้งแต่แรกปลูกเลยทีเดียว เราจะเริ่มเปลี่ยนกระถางกันตั้งแต่อายุหนึ่งเดือน ห้าเดือน เก้าเดือน และหนึ่งปี นอกจากนี้ยังมีวิธีการเพิ่มค่าของการปลูกชวนชม ให้มีราคาดียิ่งขึ้น นั่นก็คือการนำต้นชวนชมมาดัดให้เป็นไปตามฟอร์มคล้ายกับบอนไซ
ก่อนที่จะมาดัดนี่เราให้ดีเราทิ้งตากแดดไว้สักสามวัน นะครับมันจะได้นิ่มนะมันจะได้ไปไหนได้ แล้วก็ตั้ง ตั้งลวดเลยนะตั้งลวดแนวโน้มมาเลยแนวแนวตัวออกมาเลยนะ แล้วเราก็ใช้ อิฐมอนหรืออะไรดักลากนี้ไว้อย่าให้ขึ้นมา เราดัดเข้ารูปนี้เสร็จแล้วตรงไปแล้วนะ หกเดือนต่อมาแล้วก็ มาดัดตรงนี้ต่อ นี่นี่นี่แปดเดือนนะครับ หลังจากดัดเสร็จแล้วเราก็ตัด ตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยนะตอนนี้อย่าเพิ่งตัดนะตอนตอนดัดอย่าเพิ่งตัดนะครับ เราตัดเพื่อจะเสียบให้ใบเล็ก เสียบไปแล้วก็ เราก็ดัดตาม จังหวะของเราที่ที่ต้องการจะดีมากเพราะลงทุนไม่มากนะแต่ได้เยอะพวกนี้ได้เป็นก้อนแต่ใช้เวลาหน่อยนะฮะ ซื้อมาต้นหนึ่งสามสิบนะฮะ แต่พวกนี้ผมตีราคาไว้ต้น ร้อยห้าสิบเอ้ยพันพันห้า ยู เอส